สวัสดีครับผมตี๋สามกองนะครับ วันนี้จะย้อนคลิปให้ดูประเพณีกินเจปี 2563 ในคลิปนี้นะครับก็คือการแทงปากพระจีนไท้ฮู้อ๋องเอี๋ยะมารับชมกันเลยครับ เมื่อพระจีนแทงปากเรียบร้อย ก็จะเดินขบวน กันไปยังสะพานหิน หลังจากนั้น ก็เดินมาถอดเหล็กแหลมที่ศาลเจ้าหรืออัมชุยตุย ซึ่งเรียกว่าพิธีกรรมอิ่วเก้งหรือแห่ขบวนรอบเมือง หลังจากนั้น พระก็ออกจากร่างม้าทรงและ ทำพิธีลา
น้ำมันนี่ครับ กล้องว่าคำ ไม่กินไหม ไม่กินไหม
ไม่ต้องถือ
ถือ
นี่เอาฮอเล่นคำมาซื้อของมือคำ
เพียง
ไปสองคน
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องตี๋สามกองนะครับ